ไม่เกี่ยวมีตังค์ไม่มีตังค์อ่ะ
แต่ว่ามันหายไง
ใช่เหรอ เออ
ก็ผมก็บอกมันแล้ว
ไม่มีตังค์แล้วมันอยู่ไงอยู่ไงกินยังไง
ก็เหมือนยังไม่มีเป็นก้อนอ่ะมั้ง
เอามีมันก้อนก็ผ่อนดิครับ
ก็คือไม่มาคุยไงพี่
งั้นของก็แกะขายดิ
เรื่องของเรื่องก็ไม่มาคุยไม่มาเคลียร์ไง
ไม่ใช่ เคว้งคว้างว่างเปล่า นี่ทุกคนนี่ที่กำลังยืนอยู่นี่รอโรงงานนะ
โรงงานตลาดปลา รอหมูกระทะอยู่ครับ
ไม่ได้กลับกัน เออเนี่ย car care เรามีที่นั่งนะ ทีหลังลูกค้ามาเลยนั่ง car care ได้นะครับแอร์เย็นชุ่มฉ่ำนะฮะ รออะไรท่อใช่ไหม
ครับผม
โอเคเป็ด
ออกกำลังกายรอครับ
โอเคเห็นไหมเรามีฟิตเนสอย่างดีเห็นไหมครับ มีบริการฟิตนงฟิตเนสให้นะฮะสำหรับลูกค้าที่ รอนานนะฮะ เออ วันนี้โละขายอะไรดีวะระหว่างลูกค้ารอ ท่ออยู่เนี่ย
พอไง
พ่อมึงโละขายพ่อ โอ้ย นี่รถรอติดตั้งท่อกันนะฮะระหว่างรอติดตั้งท่อวันนี้เราก็จะมาชวนชิม ชวนชิมอะไรครับ
เพราะว่าเราใช้ทั้งอันอย่างนี้เลย
ชวนชิมอะไรครับ
เราใช้อันใหญ่อย่างนี้เลย
หมูกระทะ
ชวนชิมอะไรครับ
หมูทะฮะ
ฝนเวลาอยู่ร้านเนี่ยแต่งตัวมันดีๆเลย
เฮ้ยของไง
ก็ถอดเสื้อใช่
ใช่เสื้อเนี่ย
พอแล้ว
เสื้อเนี่ยมึงจะใส่ทำไม เสื้อเนี้ยมันไม่ work
อย่าเดี๋ยวจะโลจะยกเดี๋ยวมันร้อน
นะ
อ่ะโบโบแต่งตัวผิดระเบียบ
ไหนอันนี้เออ
ใส่เสื้อ
เป็นระเบียบมึงเนี่ย
แต่งตัวผิดระเบียบ
นะฮะ ระหว่างลูกค้าเราฮะรอกันอื้ออึง
พี่ถอดแล้ว
ถอดอะไร
บอยอ่ะ
เปลี่ยนเลยหาสลับดิสี่ตัว ดูครับ ที เค ก็รอใส่ท่อกันอีกหนึ่งคัน สองคัน
มียาริสอีกคันนะ
นิวยาริสอีกหนึ่งคัน
บีเอ็มอีกคันหนึ่ง
อีเหี้ย บี เอ็ม ตุ๊ดนี่ใครขับมาวเนี่ย เฮ้ย ไอโอมเห็น บี เอ็ม ตุ๊ดยัง เออ บี เอ็ม ตุ๊ดใครวะจอดอยู่เนี่ย บางแสนโอ้โหอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยจอดผิดที่ปะเนี่ยรถแบบนี้ที่นี่ไม่มีนะตุ๊ดติ๋วเนี่ย
แจ็ค อันนี้มันรีบมากลัวไม่ได้ท่อ
เออ
มาแต่มาแต่ยัง
นี่อะไรฮะรีบมาเอาท่อ มันติดเครื่องไว้ทำไมเนี่ย
เนี่ยมันมีคนนอนอยู่ข้างใน
ใครนอนอยู่วะ
ใครอ่ะ
โอ้ ช่างเขาเถอะใครจะไปดูพรีเมียร์ก็ไปดูเถอะ นี่ครับ ใส่ท่ออีกรอกันให้ตำรอกันให้ตึม
นี่อะไรนะมีอะไรนะ
เจ้าของอู่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเพราะว่าก็รอเหมือนกัน
อ๋อนี่ก็ใส่ท่อใช่ไหม
ใส่ท่อมาเลยเนี่ย
พี เค นี่
อันนี้เสร็จแล้ว
รอ
ดูดิ มีใครจะมาอีกไหมครับ ผมจะออกไปกินข้าวแล้ว เต็มไปหมด
ถ้าลูกค้าเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้ไปใส่ที่เสรีไทยได้ครับ
อะอะไรนะ
ลูกค้าเยอะๆที่นี่เกียรรอไปใส่เสรีไทยได้
ฝากร้านไม่มีนะเว้ย
ฝากร้านไว้กับน้าแจ่มครับ
แกะเลยสมสี่ตัวคอยอ่ะ ไอ้ลูกพี่มึงไปไหนเนี่ย
สุราษฎร์
เป็นทำเหี้ยอะไรสุราษฎร์
ไปเที่ยวครับ
โหยจัดเดี๋ยวนี้ร้านมึงนี่ลูกพี่มึงนี่เที่ยวบ่อยนะ
อ้าว
สแน็คคาร์แม่งยอดดีมากครับ
แล้วใครอยู่อยู่
เงินแบบเหลือมาก
อ๋อแฟนเรา
เดี๋ยวแข่งรถเดี๋ยวพาเมียไปเที่ยว
ไม่จ่า
ไปด้วยกันนู่นนะครับ
กลัวไม่ได้ท่อ
ฮะก็ไม่ต้องเอาบอกมันไม่ต้องขายแล้ว
เอา
รวยแล้วไม่ต้องขายแล้ว
เอา
ฮะยกร้านให้มึงไปเลยดีกว่าไปบอกมันช่วงนี้มันไม่ค่อยอยากทำแล้ว เออมันก็ยกร้านเลยยึดร้านเลย
ใช่เหรอ
เออบอกพี่พี่ฟิล์มครับน้องอยากโตอะไรเงี้ย
น้องอยากโตน้องอยาก
เออพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
มีมีมีเหมือนพี่ฟิล์มมั่ง
ได้ข่าวว่าพี่ฟิล์มจะไปเปิดร้านอยู่เมืองกาญใช่ไหมมึงก็ไปอยู่กาญเลยแล้วเดี๋ยวสแน็คคาร์บางแสนกูเทคโอเวอร์เอง แล้วเดี๋ยวนี่กูจ้างให้มันอยู่ร้านดีปะ
อืม
เอออันนี้จับมือกัน
เดี๋ยวน้าแจ่มออกโครงการฝากร้านไว้กับน้าแจ่ม
เออ ยึดแม่งเลยร้านเลยไม่รู้จักอยู่
ร้านไหนก็ยึดน้าแจ่มยึดร้าน
ไอ้ข้างหลังนี่มันไปกันหมดยังในวงเนี่ย ไปกันหมดยัง
ตัวนี้ก็มานานแล้ว
อ้าวนี่นี่ไอ้เฟรมมึงดูมึงดูไอ้จัด รถอะไรของมึงอะเมื่อกี้นี้นี่มันต้องอย่างงี้ นี่ อะไร นี่มันต้องอย่างงี้
ดูดัน
นี่มันต้องโหดเนี่ยมึงรู้จักไหมคำว่าโหดอะ นี่ดูฝาคาร์บอนเน่าๆมันกูยังบิ้วได้ไหม
รอเลยอ่ะ
เออ
นี่คือแฟกใช่ไหมครับเนี่ย
เหี้ย มาอีกแล้วเหี้ยลูกค้าสามเจ็ดศูนย์กู มาแปดร้อยรอบกูยังไม่ตอบเขาเลย แม่งกูหนีไปซื้อที่อื่นนะเนี่ย มันเซ็ตราคาแล้วมันไม่เล้าใจว่ะ แม่ง มีอะไรทำ โอ้ยไม่โรงงานจะขนท่อมาจบโอ้โหเจอคันนี้อีกแล้ว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับผมว่าไม่มีทางเดินฮะ จะได้แดกไหมเนี่ย
โอ้ย
หมูกระทะเขาไม่ขายเนื้อเหรอ
ไม่ได้สั่งเนื้อสั่งหมูกระทะ
ฮะ
สั่งหมูกระทะ
ไม่แล้วเขามีเนื้อไหม
ร้านนี้ไม่มี
ฮะ
ร้านนี้
เขาไม่มีเนื้อ
ร้านนี้ไม่มี
เนื้อไม่มีเหรอ
ไม่มีติดกระดุมแม่ง ไดไอไดไอ
เออ
ไดไอ
ไดไอไง
เด็กที่เรียบร้อยจัด มาพี่กังเกี่ยวข้าวกันไหม
โอ้ย เดี๋ยวขอกินหมูกระทะก่อนนะ วันนี้หลายหลายรอบว่างจัดนะฮะ เพราะว่าฝนก็ตกจูนถนนก็ไม่ได้ นะฮะจะไปจูนรถไดโน่วันนี้สามคันก็ จูนเนอร์ขาเป๋ใช้ไม้เท้าสี่อันเดินกระล็อกกระแลกกระล็อกกระแลกอยู่จบ ว่างงานโคตรๆนะฮะ
โอ้ใส่วิ่ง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 
ใส่ไปเปล่า หล่อมาก ติดติ๊กเกอร์ให้ด้วยแอสเซทตัวเล็กไป
ไปยัง เออ นี่อุตส่าห์เกรงใจติดให้แต่ AZC Car Detailing นะ
ติดไปเลยเพราะว่าเขาแก้งานเทอร์โบจูนกล่อง
อ๋อโอเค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 
ครบหมดคันนี้
ถ้าภาพออกมัวมัวเป็นฝ้าไม่ต้องตกใจนะครับผมควันเยอะ
มันเป็น dry ice
ควันแม่งเยอะจัดเลยวันนี้
นะฮะ ไปดีฝ่าอ้าวไหนเขาบอกไปดูบอลกันหมดก็ก็เยอะอยู่เนี่ย คนก็เยอะอยู่นะ โอเคครับ กลับจะมาเลมาทิ้งไว้เลย เฮ้ยโอมมาอธิบายเคลือบแก้วเล่นๆอยู่มา เร็ว ว่าไงครับน้าน้าน้าคืออะไรครับ โอ้โหประกอบไปก็เสียเงินขี้เกียจประกอบตอบอะไรครับ น้าน้าน้าตอบอะไรอ่ะเหม็นถามอะไรมาเลย เออ ดูหนังกันดีกว่า ไอโอมมึงแดกข้าวไม่เก็บอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยเหม็นชิบหายเลย ไม่ไม่อ่านไม่ทันครับอะไรเอ่ยใส่ซีคาร์ด ไหนอะไรใส่ซีคาร์ดว่ามา อ่านไม่ทัน อืม อ่ะ ทำสีเขียวเหลืองแท็กซี่เหรอ รถอะไรครับ รถอะไร มาสด้าสามตัวเก่า เซ็ตโบเกียร์พังไหมไม่พังครับ เซ็ตไปหลายคันแล้วครับ เขียวมิวเก็ตทองเท่าไหร่ อ่า สีเขียวมิวสามหมื่นสามครับผม ล้อ เอส วัน อาร์ ยังไงเอ่ย ใส่กล่องท่อแจ๊ส จี อี ใช้เวลาทำประมาณสี่ชั่วโมงครับ น้าเล่นดนตรีอะไรได้บ้าง เล่นไม่ได้ เล่นได้ครับ เล่นไม่เป็น แต่เล่นได้นะครับ โอ้โห ขี้เกียจเดินแล้วครับ ดูงานจะดูคันไหนจ๊ะ แท็กซี่เอาติดตัวใหม่ก็เตรียมไว้ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ในนอกนะ C Class ของผม อ๋อ A Class จะเอา เอส วัน ใส่เบนซ์เหรอครับ ใช่ไหม แท้เทียมครับ โอ้ย Accord จี แปด อยากใส่กล่อง Datatech Standalone ครับ Octane Max โฟร์ Plus ก็ได้นะฮะ เอส วัน อาร์ สิบเจ็ด สีเงินพร้อมยาง สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ Accord เขียวสตาร์ทไม่ติดเลย เสร็จแล้วสีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะยกรถไปไล่สายไฟครับ ไม่รู้เป็นอะไร เอส วัน สิบแปด จะใส่เทียมก็ได้แท้ก็ได้มีนะ สไลด์รูใส่ได้เลย เทียมก็ได้เลยครับ ใส่ยางหนาๆหน่อย สามหมื่นกว่าบาท สี่หมื่นไม่เกินนี้ พร้อมยางนะครับ ทำใส่เบนซ์ให้เรียบร้อย เอส วัน อาร์ สิบห้า หมื่นเก้าเก้า ก็ยางโตโยครับผม พ่นสีแดงด้วย จัดไป มาสั่งไว้เลยครับ สาย Air โฟร์ ซิ่งเปลี่ยน Air โฟร์ ตัวนอกมาแล้วไม่ต้องใส่แล้วครับ มันหลอกไปแล้วนะครับ นอกจากจะไปขาย Air โฟร์ ทิ้งนะครับ ล้อ เอส วัน มีเลยครับ ไปขาย Air โฟร์ แล้วก็เอาเงินมาซื้อสาย Air โฟร์ ถูกกว่าครับ พ่นสีหนวดแดงรอรับได้เลย จี เค เอ็ม ที Auto เซตโบอันไหนแจ่มกว่ากัน เอ็ม ที ได้ต้นได้อารมณ์ Auto ได้ตีนปลายเดินกว่าครับ Accord จี แปด เข้าไปทำสีนัดล่วงหน้า สามสิบถึงสี่สิบ วันครับผม ทำสีแดงแก้ว เค อาร์ ถอดมาครับ เดี๋ยวจัดการให้ ฝนชุดอะไรของมึงเนี่ย
ชุดเกี่ยวข้าวโพด
เอฟ บี สองจุดศูนย์ ใส่กล่องไปแล้วอยากเซ็ตโบเติม ห้าหมื่นห้าพัน ครับผม เอส เอส อาร์ Type C สิบเจ็ด งานเทพมีครับแต่ไม่รู้ของหมดไปยังนะมันไม่ค่อยได้ขายไง มีประกันก็เคลมเก็บรอยรอบคันไปครับเปิดใบเคลมมาแล้วก็มาทำใบเสนอราคาครับผม เดี๋ยว โอนมัดจำเลยไหมครับอ่าส่งข้อความนะครับคุณรันอ่าส่งข้อความล้อไปที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ กล่อง ที พี เอส คือกล่องอะไรกด Google ง่ายกว่าครับ โซนิกใส่กล่องก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาท จูน อี แปดห้า อะไรอ่ะ โอ้ยทำสีล้อแท้ไม่ทำ ทำสีอู่แถวบ้านแล้วฝาท้ายเป็นคลื่นเอาเข้ามาทำครับเดี๋ยวดูให้ครับ จี เค จะวางเครื่อง เค ยี่สิบ เบิกใหม่ราคาเท่าไหร่ครับพร้อมจูน เบิกอะไรใหม่ครับคุณศักรินดาวร้ายครับคำถามคุณไม่ค่อยเคลียร์ครับ เครื่องมือหนึ่งมีด้วยเหรอครับเครื่องมือสองเนี่ย เค ยี่สิบ เอฟ ดี ทู แสนแปด ถ้ามือหนึ่งก็คิดเอาเองครับว่าเท่าไหร่ครับ มีงบเท่าไหร่ครับคุณศักรินดาวร้ายครับเปิดงบมาเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับจะวางเคยี่เนี่ย ที อี สิบแปด งานเทพพร้อมยาง สามหมื่นหกพัน ครับ เอส วัน เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ขอบสิบแปด แม็กอย่างเดียวรวมทำสีแดงแก้วด้วย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับผม ซ่อมแผลด่วนถ้างานน้อยก็มาเช้าได้เย็นครับ จะไปทำสีเปลี่ยนวางงานงานอ่าอู่สีที่ผมนะครับผมงานวางกระจกผมใช้ร้านกระจกจากในศูนย์มาทำให้ที่อู่นะครับ ก็เดี๋ยวซิตี้คันน้ำเงินที่เมื่อกี้ผมลงคลิปให้ก็จะทำแก้กระจกหน้าให้เขาเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าเนียนๆมันเป็นยังไงครับ เอฟ ซี ใส่ท่อ AZC รอรับได้เลยครับถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณ สี่ชั่วโมง สามชั่วโมงครับ จริงๆ สิบเก้า งานก๊อปมันก็มีนะแต่ สิบแปด ยางหนาทำแบบ street ก็หล่อนะ อะไรบิ่มอะไร ฮะมีปัญหาอะไรกับฉัน
ออมซ้อนมอไซค์ยังไง
เฟียสห้าร้อยอ่ะขับรถมาให้ผมดูนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวผมขอดู body นิดนึงว่ามันมันยากไหมนะครับ ถ้าตัวถังบางก็เดี๋ยวลุยเลยครับ กระจกหน้า จี เค ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับผม คิดถึง คิดถึงแต่ไม่มาหา แหม ถ่ายเจ๊โบวูคุณจะไปถ่ายมันทำไม อีวูนั่งกำลังพัดไอ้นี่อยู่ สปริงโหลด ไอ เอส อาร์ แปดพัน บาทจ้า ไข่วะเนี่ย นัตโตะเนี่ย เอฟ ซี เหมือนผมทำไปประมาณ ห้าหก แสนครับ ฝาหน้าคาร์บอน เอฟ ดี มีแต่งานไต้หวันนะ หมื่นสอง กล่องแดงสาย แอร์ โฟร์ หาซื้อยากสั่งให้ผมส่งเลยครับ ง่ายๆครับ ส่งไปรษณีย์ไปวันเดียวก็ถึงนะครับ ใส่เองง่ายๆครับ นะ มีอะไรจะถามอีก อี เอส ทำสีเอารถมาดูครับ สามหมื่น กว่าบาท ชุดแต่งคาร์บอน เอฟ ซี รอบคันของผมแพงกว่าที่อื่นนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ถูกกว่านี้ไม่ทำนะครับ ถูกกว่านี้แถวพระรามสอง พระรามสาม รังสิตมีเต็มเลยครับ คาร์บอนรอบคันถูกกว่าผมหลายพันเลยครับ ปั๊ม เอ พี ไม่ลืมจ้า เข้าไปเซ็ตสตัดวันหลังเถอะ วันนี้มีสายสตัดอีกสองคัน ถ้าทางช่างจะไม่ไหวแล้ว แอลเวนซ่าทำสีเขียวมิว สามหมื่นห้าพัน ละกัน ศูนย์หก ทำสีเดิม สองหมื่นต้นต้น ล้อเดิมเป็น เอ เอ็ม จี โรงงาน อ่า ก็นั่นแหละ ก็เก็บไว้ เอาไว้ขาย แพง เอฟ ซี ท่อ ท่อก็ สี่พัน ถึง เก้าพัน คาร์บอนกระโปรงหน้าก็ หมื่นสามพัน ล้อก็มีตั้งแต่ สามหมื่น ยันแสน เลือกเอาครับ ฝาคาร์บอน จี เค งานผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ล้อ สิบเจ็ด จี เค มีงบ สามหมื่น ก็ เอ พี ไงครับ ใส่ไปตั้งหลายคันแล้ว ตอนนี้ เอ พี ผมเนี่ยราคาเล้าสุดแล้วครับ คุณภาพก็คือสุดติ่งแล้วครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับ เอฟ บี สีเหลืองอยากได้แจ่มๆก็จัดมาเลยครับ สามหมื่นห้าพัน ครับผม แอลติส ศูนย์สี่ สามหมื่นหกพัน ครับ จี ดี ถูกต้องครับ จี ดี สามหมื่นสามพัน ครับ อาร์ อี สามสิบ เทียม หมื่นสองพันห้าร้อย แท้ ห้าหมื่น ครับ ใส่กล่องแล้วมาใส่เฮดจูนใหม่หมดเลยครับ สามพัน ถึง สี่พัน บาทครับ เริ่มต้นใหม่เลยครับ ถ้าใส่เฮดแล้วไม่ต้องจูนแสดงว่าเฮดนั้นแม่งไม่เห็นผลส้นตีนอะไรเลยครับ แก้มเจาะ วีออส เจ็ดพันห้าร้อย โอ้ยง่วงคุยไปคุยมายังง่วงอ่ะ Accord จี แปด ทำสีแดง สามหมื่นหก ไฟกล่องแดงไม่ติดโทรเข้ามาเลยครับ วิธีเช็คถอดมาแล้วเอาไปเสียบแบตอีกอันหนึ่งครับ เลาะตะเข็บครับถ้ารถมีตะเข็บถ้ารถไม่มีตะเข็บก็ตัดเสาครับสรุป จูนแก้ Datatech Standalone งานทำที่อื่นมา สี่พัน บาทครับลบจูนใหม่หมดครับ เบนซ์จูนเท่าไหร่เบนซ์ถ้ามีถ้าเป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่ๆมีเทอร์โบนะครับ ใส่ RedShift จบเลยครับ เคลมประกันโฟกัสติดต่อผมก่อน จี เค ที่ไปทำท่อมาอยากลั่นวิ่งดีมากครับขอบคุณครับ ล้อแท้ อาร์ พี เอฟ วัน สิบห้า สองหมื่นแปดพัน ครับ หมูกระทะมันไม่ไปกินเหรอกูไปดูก่อนเหี้ยป่านนี้แม่งกินหมดแล้วมั้ง ฝาหน้าตอบไปแล้ว จี เค สองหมื่นห้าร้อยไงหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทฝาหน้างานผมอะ ไม่เนียนคืนเงิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงกันเฮ้ย ถุงลมราคาถูกก็ข้างหลังอู่ไง
เดี๋ยวแม่ง
หมื่นห้าแล้วมึงก็ไปทำเอง
ไม่เดี๋ยวมันมันขับไม่ได้แย่เลย
ขับได้
ต้องทำมันเป็นต้องทำดี
มันอยู่ มันอยู่ที่ซัดไงถุงลมอ่ะ
เฮ้ย
คือทำอะไรก็ได้ไหมถุงลมมันรั่ว ไม่สายหลุดอะแค่นั้นอะ
ในของกูเนี่ย
นี่ก็มีของพี่กั๊กมาให้ได้นะ
เฮ้ยปวดมึงจะไปปลูกข้าวโพดเหรอ
บูบูบูเก็บมาให้
บอกแล้วจะไปเกี่ยวข้าวโพด เราต้อง
แต่งตัวกับเมียชาวนา
เออ
แน่นอน
เฮ้ย
ฮะ ไปเกี่ยวข้าวกันไหม
อะไรโบเป็นอะไร นี่นะฮะแม่ลูกอ่อนนะฮะ
ท้องแล้วค่ะ
ท้องแล้วนะฮะ
นี้ไปตัดอ้อย
นั่นผัวครับ
ไม่รู้ท้องกับใครไม่ค่อยได้อึ้ง
อ้าว ยังไง
ไอ้คนคนดูเป็นหมื่นใจเย็น
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อะไรนะขออีกทีดิ
ฮะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปมี
อะไรอะไรเอาแล้วไม่เสร็จนะ
มีมีมีปัญหาทางบ้านนะ
อะไรนะ เอาไม่มัน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไหนโอมันก็งอนเนี่ยกัน
นี่ฮะอันนี้นะฮะ
อะไรฮะ
สวยสุดยอดมากเลยนะฮะ
กูกูกูกล้องหน้าอยู่นะฮะ
อ้าวฝั่งฝั่งกล้องหน้าฮะ นี่ฮะกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ
แล้วสีเดียวกันเลย
กูไปถ่ายมาแล้วเมื่อกี้นี้
สวยงาม
สี
นะ
เฟี้ยวเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
เดียวกันเลย
มึงเชื่อนี่ฮะ
ข้ามข้ามเรื่องนี้ไปบ้างก็ดีนะ
กลับไปเรื่องอื่นแล้วกลับมาอีกนะ
แจ่มเอง
ผู้คนเขาขอมาเมื่อกี้บอกว่าพี่ครับพี่ครับ ช่วยถ่ายน้องคนที่ดำๆเมื่อกี้ให้ผมดูหน่อยเขาบอกอย่างนี้
ตอนนี้โปรเคลือบแก้วนะครับ Civic เอฟ ซี ถึงสิ้นเดือนนี้นะใช่ไหมหมื่นสี่นะพอพ้นเดือนนี้ไปหมื่นหกนะครับ
สิ้นเดือนนี้
ใครขับ เอฟ ซี อยู่รีบติดต่อมาเลย
มันถูกเกินนะ
มันถูกเกินครับผม
ดูไม่มีคุณภาพไงไม่รู้
โอเคครับตัวแทนเสรีไทยฝากด้วยครับ
ใช่ครับ
ไอสัตว์ฝากร้านเนี่ย
งดฝากร้าน
เฮ้ยคือคือได้กินแล้วใช่ไหมกูจะได้กินแล้ว
นี่ไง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 
มีเพจมีเพจการ์ดโค้ดของ เอ แซด ซี ด้วย AZC Card Code Car Detailing
น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าต้องน้ำยา
เฮ้ยยัดเก้ท่อมาแล้ว
ตั้งอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกบีเอ็มต่อยอะบีเอ็มตนาคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถหลบก่อน
ตนาคา
เอานี้หลบก่อน ขยับหยับนี่เลยก็ได้เนี่ยนี่นี่ แปะนี่เลย ไอเอฟ ไม่ค้างดิไม่ค้างดิ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถอยอยู่
ปรับเครื่อง
ฮะ
ปรับเครื่อง
ได้จัดให้ เคลือบแก้วนะ
แปะแปะไว้ก่อน
นี่เลยแปะ
แปะแปะไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ว่างก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงนี้ก็ได้แปะ
ยาริสหนึ่งจุดสอง สามพันเก้าครับ
เข้าข้างใน
ไม่ไม่ไม่เนี่ยแปะนี่เลยแปะนี่เลย
ก็เอามาดักนี้ไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันใหม่
ฟอร์จูเนอร์แดงสดหรือแดงแก้วครับ โอ้มาเลื่อนยาริสมา เลื่อนยาริส ซีวิกเดินหน้าไปนู่นเลย น่าจะมีนะสิบเก้าเดี๋ยวผมเช็คให้ส่งข้อความไปที่เบอร์น้องโบเบอร์คุณฟ้าก็ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ เอส วัน อาร์ สิบเก้า นะ ขนท่อครับวันนี้ของลง เอ่อท่อผมเงียบอยู่แล้วครับท่อที่นี่ไม่มีแว้นนะครับ อี เอ็กซ์ ก็จุประมาณ หมื่นสองพัน ครับ สับเกียร์ จี เค ผมไม่ turn ครับ พวก turn เกียร์ Honda รุ่นไปแถวบางนานะครับ
ผมไปก่อนครับผมไปก่อนอ่าเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยระวังระวังซ้าย
ผมทำงานคนละอย่างครับ จี เค ไม่ต้อง turn ครับ ห้าหกหมื่น นะครับ
โอเคเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยไปเลย
เค ยี่สิบสี่ วี เอส วางจี
ถอยถอยได้เลยครับ
เค เค ยี่สิบสี่ จะไปวางอะไรมันวุ่นวายครับ เอ ทู แรงสุดครับ
นี่ก็ได้พี่
แต่วางยากหน่อย
จะได้อยู่ตรงไป
นะครับ จะทำก็เข้ามาครับขี้เกียจตอบบนไลฟ์ครับ จี เค จะวาง K ผมเห็นถามหลายคันเลยมากเลยแต่ไม่เห็นเข้ามาสักคันนะครับจะทำเข้ามาเลยครับผมทำได้หมดอ่ะ นะครับเอาเข้ามาเลยอยากทำเข้ามาเดี๋ยวจัด สามห้าศูนย์ แซด ทำแดงสดอะครับสามหมื่นกว่าบาทครับไม่เกินสี่หมื่น อ่า แล้วช่างกูเหลือไหมเนี่ยสมช่วยขนดิ ขน เร็ว ซิตี้ศูนย์สามจอดทำครับสี่พันห้าครับ ว้าว พอ พอแล้ว
ไอ้ข้างใน ไอ้ของท่ออยู่ข้างในคือเอียงออกมาหรือไงมั้ย
ก็บีบบีบเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปนะ
แล้วมาตอนนี้ใครจะช่วยขน มึงเอาไอ้นี่หลบก่อนไป มึงเอาฝาคาร์บอนนะหลบก่อนสม อันนี้ก็เอาขึ้นไปสิมึงจะเอาไปไหนไกลล่ะ ฮะ มึงเอาฝาคาร์บอนนะหลบไป เพราะท่อมันเกินเนี่ยตรงนี้อะไรมันก็เกียร์หลบมา บอกลูกค้าหลบ
นี่อะไรบ้างเนี่ย
มึงแหวกไปนี้ก็ได้เอาแค่ฝาเนี่ยเอาหลบออกไป ก็ดันมาทางนี้สิ ฝาก็หลบออกมาแค่ดันเขี่ยมาทางนี้ก่อนแค่นั้นแหละ
นี่เข้าไว้ตู้ก่อนเลยนะ
คูโบต้าเป็นพ่อไงหนุ่ย เอ สามหนึ่ง จะวางเครื่องออกมาที่ร้านเลย พวกรถพิกัดใหญ่จะวางอะไรเข้ามาที่ร้านเลยครับไม่ต้องคุยไลฟ์ครับไม่ต้องถามโทรศัพท์ วางเครื่องเวทใหญ่ขับรถมาเลยครับมาคุยกันครับรายละเอียดมันเยอะครับถามตรงนี้มันเสียเวลาครับ จะทำรถขนาดวาง วี แปด อย่างเงี้ยจะทำอะไรแบบนี้แล้วมานั่งถามหน้าไลฟ์มันไม่ได้ประโยชน์หรอกครับมันไร้สาระครับ จะทำขับรถเข้ามาเลยครับ ของพวกนี้คุยกันแค่ทางไลฟ์มันจะรู้เรื่องอะไรอะฮะ
เอาเออ เชิญเลยครับเชิญเลยเลยกัน
มันเกะกะมากว่าทำไง
เปิดได้ หนักด้วยหนักด้วย
พอละพอละ พอละ อ่ะเดินทางแบตจะหมดแล้ว
ไอทีมสั่งว่าต้องขนท่อกลับไป รีบรีบไปรอ อ่าคนละไม้คนละมือคนละใบสองใบเดี๋ยวก็หมด